ครับการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาล แล้วก็นายกเทศมนตรีของจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 79 แห่งเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่ผ่านมานั้นนะครับ เมื่อวานวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะครับ คณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้มีมตินะครับประกาศผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีทั้งหมด 71 แห่ง ยกเว้นแห่งเดียวก็คือที่นายกเทศมนตรีตำบลดอนจานอำเภอดอนจานครับ ส่วนสมาชิกนะครับกกต.ก็มีมติ ประกาศผลทั้งหมดนะครับ960 คนนะครับ ก็ ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างที่ทางสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจะได้ส่งตัวประกาศนะครับมาที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์หลังจากนั้นนะครับทางสำนักงานกกต.จังหวัดกาฬสินธุ์ก็จะได้รีบส่งประกาศแจ้งผู้สมัครทราบ แล้วก็แจ้งไปยังเทศบาลทั้ง 79 แห่งเพื่อ ดำเนินการเข้าปฏิบัติหน้าที่เป็นไปตามกฎหมายครับ ครับของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับมีพี่น้องประชาชนนะครับมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับคิดเป็นร้อยละนะครับ 69.99 ก็ถือว่าพอใจนะครับที่พี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นจำนวนมากครับ สำหรับอบต.นะครับของกาฬสินธุ์ของเราเนี่ยนะครับครบวาระวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ 180 วันนะครับเข้า 180 วันตั้งแต่วันที่ 31 พฤษภาคม 2568 ดังนั้นผู้สมัครหรือผู้ที่คาดว่าจะสมัครนะครับคิดว่าจะสมัครนะครับก็ต้องปฏิบัติไปตามระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียง แล้วก็นะครับคาดว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะประมาณใช้คำว่าประมาณนะครับต้นเดือนมกราคม 2569 ครับ